คนที่เขาลืมไม่ปลื้มเหมือนดังแต่ก่อน ดูดดังละคร จบตอนก็ลืมกันไป ความดีคงทน เบื้องบนท่านคงเห็นใจ ฟ้าดินเป็นพยานให้ ถึงใครจะมองไม่เห็น ขอเป็นคนดี คิดดีทำดีก็พอ ไม่แค่ใครหนอ แม้วันตกต่ำลำเค็ญ สองมือยังมี สองเท้าก้าวผ่านความยากเข็ญ บุญนำกรรมเวร ใครก่อก็รับไป คนมีแต่ให้ กับถูกทำร้ายไม่หยุด มีปากไว้พูด ก็ช่างเรื่องเขาอะไร ทำดีที่สุดแล้วก็ยังไม่มีความหมาย คนไม่ละอายเหยียบจมทับท้องคนอื่น ขอให้ได้ดี วันนี้อภัยทุกอย่าง สองมือปล่อยวาง ให้เขาพ้นความของคืน อยากได้เอาไป ถ้ามันสร้างความยั่งยืนขอให้ก้าวผ่านวันคืนเวรกรรมที่ทำเอาไว้ คนมีแต่ให้ กับถูกทำร้ายไม่หยุด มีปากไว้พูด ก็ช่างเรื่องเขาอะไร ทำดีที่สุดแล้วก็ยังไม่มีความหมาย คนไม่ละอายเหยียบจมทับท้องคนอื่น ขอให้ได้ดี วันนี้อภัย ทุกอย่าง สองมือปล่อยวาง ให้เขาพ้นความขมขื่น อยากได้เอาไป ถ้ามันสร้างความยั่งยืนขอให้ก้าวผ่านวันคืนเวรกรรมที่ทำเอาไว้
ครับก็กราบสวัสดีครับบรรดามิตรแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับ ที่ชมอยู่ทั้งบ้านและก็ชมอยู่กันทั่วโลกเลยนะครับ ก็มาพบกันช่วงที่2นะครับ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ก็เราจะจัดกันเป็นช่วงๆนะครับ ก็ ทักทายยังคุณชายเมืองอินเมืองมุงด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ ก็พบกันใหม่ๆนะครับ ยังไม่ต้องคุยอะไรกันมากมายนะครับมาฟังผลงานเพลงกันเลยนะครับคุณชายอินคุณชายเมืองอินเข้ามาแล้วนะครับก็มาฟังกันซะเลยนะครับ ก็เข้ามาก็ช่วยกันแชร์ไปให้กับชาวโลกได้ดูกันด้วยนะครับ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เขาชม นะครับดูกันแก้เหงานะครับดูกันได้ทั่วโลกนะครับ อ้าวไป มามันกันเร็ว
ใครอยากมีชู้ยกมือขึ้น
ยกมือทำไมเดี๋ยวใครเขาก็รู้สมัยนี้เขาไม่ฟังหูไว้หู ปิดกันแซดเช็ดกัน เรื่องชูเฟซบุ๊กไอจีเรื่องดีเขาไม่ดู
ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราย ผู้หญิงผู้ยังนี่ช่างกระไรชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี ใครอยากมีกิ๊กยกมือขึ้น
แหมยังชวนเขาไปมีกิ๊กพูดออกมาได้ไม่อยากจะแซะโถผู้ชายนั่นแหละไวไฟจุดติดก็ง่ายยิ่งกว่าเตาแก๊ส
ชาวบ้านรู้กันแซด อยู่มาตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนหน้ามนยังนี้แม่ยอดใหญ่แม่ผู้ดีตีนแดง ศีลธรรมศักดิ์ศรีทำแช่เชือนชอบเปรียบแบบเหมือนดาราฝรั่งหูฟังแม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรับตัวหัวใจช่างแข็ง หัวเดียวแม่รักไม่เป็นไรหัวดีฉันไหนไม่เป็นแหล่งแม้ทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปรียบแรงที่นอนเดินลักกี่หน เมียใครก็ไม่รู้
พี่ความจำไม่ดีหรือแกล้งทำเป็นลืมคะคนนั้นก็เมียพี่อะไปว่าเขาแบบนี้ระวังโดนตีไม่รู้ด้วยนะ
เล่นชู้กันให้ทั่วแต่ตาพี่ทั่วเหลือทน รักละลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหนาวกระมนยอมทนหายห่วง คนไหนแม่มายกมือคืน
ยังมาทำเป็นกันล่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะผู้ชายแบบนี้ที่ยังไม่มีเมียยังมีอีกตั้งเยอะ
คนรู้กันเกลอซื่อจนพี่เซอร์ช้ำสวงอกเอ๋ยพ่อไม้ไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่กายง่วง ตัวงาม ศีลธรรมศักดิ์ศรีทำแช่เชือนชอบเปรียบแบบเหมือนดาราฝรั่งหูฟังแม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรับตัวหัวใจช่างแข็ง หัวเดียวแม่รักไม่เป็นไรหัวดีฉันไหนไม่เป็นแหล่งแม้ทำปากแข็งแต่ใจอ่อนเปรียบแรงที่นอนเดินลักกี่หน คนไหนแม่มายกมือคืน
ยังมาทำเป็นกันล่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะผู้ชายแบบนี้ที่ยังไม่มีเมียยังมีอีกตั้งเยอะ
คนรู้กันเกลอซื่อจนพี่เซอร์ช้ำสวงอกเอ๋ยพ่อไม้ไม่ใช่ประท้วงห่วงแต่ไม่ห่วงแม่กายง่วง ตัวงา
ไปเคลียร์เขาก่อนไหมคะมาทำเจ้าชู้ห่วงงูไม่ดีนะไปว่าเขาไก่งวงแต่ดูเหมือนห่วงเขาอยู่เลยนะจะเอายังไงพี่ฮะจะเอายังไงพี่ อย่าทำออีอย่างนี้เลยนะ ไม่เลิกก็อย่ามาบ๊ายบายก่อนนะเสียเวลาค่ะ
โอ้ยเสียงดังปิดเสียงหน่อย ครับก็ผ่านไป
ศีลธรรมศักดิ์ศรีทำแช่เชื่อ
นะครับ ผ่านไปนะครับจากคุณชายเมืองอินนะครับ เมียพี่มีชู้นะครับมัน สนุกสนุกนะครับทักทายเพียงอาจารย์ชุมพร เหมธานนท์ด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ผู้ประพันธ์สาวสวนยางรอรักนะครับ ช่วงนี้มาฟัง ศูนย์ช้างทองคำสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้อุปถัมภ์รายการนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังเพลงกันต่อนะครับ
ช้างทองคำช้างทองคำผลิตภัณฑ์สารอินทรีย์ปรับสภาพดินสกัดจากพืชอินทรีย์ธรรมชาติกว่า 40 ชนิดสารสกัดฟลาโวนอยด์สารสกัดจากสาหร่ายทะเลมีสารป้องกันแมลงศัตรูพืชที่ออกฤทธิ์ประสิทธิภาพสูงสารสร้างภูมิคุ้มกันโรคพืชธาตุสารอาหารพืชเพิ่มผสมทุกชนิดเหมาะสำหรับนาข้าวข้าวโพดอ้อยยางพาราเพิ่มน้ำยางออกดีไร่มันสำปะหลังสารอินทรีย์เพิ่มเปอร์เซ็นต์แป้งมันเร่งหัวมันให้โตเร็วน้ำหนักดีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและใช้ได้กับพืชผักผลไม้ทุกชนิดไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำฉีดพ่นทางใบเห็นผลเร็วศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอเฉลิมพระเกียรติและพื้นที่ใกล้เคียงหนองบุญมากจักราชโคราชบ้านเองมีโปรฉีดพ่นฟรี4 ไร่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่คุณสาครโทร 098-827-8579 098-827-8579 และ 093-464-8711 093-464-8711 ช้างทองคำช้างทองคำใช่แล้วรวยเด้อพี่น้อง
ครับก็ผ่านไปนะครับ ศูนย์ ช้างทองคำนะครับก็อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้เขามีโปรฉีดฟรีให้4 ไร่นะครับรีบโทรไปสั่งจองกันได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นที่หน้าจอผมนะครับมีอยู่2เบอร์ด้วยกันนะครับ โทรศัพท์098นะครับ827 8579นะครับ 098 ใช่ไหมเอ่ย นะครับผมก็ น่าจะจำได้ 0988278579 ใช่แล้วแหละนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0934648711 นะครับ 0934648711 นะครับ ช้างทองคำนะครับ ทำให้พืชโตเร็วออกดอกออกผลเร็วนะครับช้างทองคำนะครับโปรฉีดฟรี4ไร่นะครับก็อย่าลืมนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ข่าววันพรุ่งนี้ด้วยนะครับทางสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยอาจารย์วิไลพนมนายกสมาคมก็ได้ จัดประชุมใหญ่กันที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง332ซอยจรัญสนิทวงศ์68นะครับวัดเทพากรแขวงบางพลัด นะครับเขตบางพลัดกรุงเทพนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ 11 โมงเช้าก็ ลงทะเบียนนะครับบ่ายโมงเริ่มประชุมแล้วก็เลิก 4 โมงเย็นนะครับก็เรียนไปยังท่านสมาชิก ดีเจนักจัดรายการก็ดีศิลปินนักร้องครูเพลงทุกๆท่านนะครับ ก็ไปประชุมกันให้พร้อมเพรียงนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็บอกกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ ท่านที่ บางวันนะครับวันหยุดไม่เหมือนกันนะครับถ้าใครหยุดงานหยุดการอยากจะไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับผมขอ แนะนำให้นะครับที่ สยามชัยหาดทรายขาวทะเลน้ำจืดนะครับมีอยู่ที่เดียวแห่งเดียวนะครับที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่ใกล้กับวัดห้วยตะโก บ่อตะกั่วนะครับก็บริหารงานโดยบอสใหญ่วุฒิพงศ์บุษดีพร้อมทั้งคุณสมพรบุษดีแล้วก็คุณสายเชียร์วงวิโรจน์นะครับเปิด ทุกวันนะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ค่าบริการทางเข้าก็ผู้ใหญ่แค่ 20 บาทเองนะครับสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนี่ฟรีนะครับแล้วก็ไปเช่าซุ้มที่หลังคามุงจากอะไรเงี้ยครับไปนั่งรับประทานอาหารกันได้นะครับค่าเช่าแค่100 บาทเองนะครับไม่จำกัดเวลานะครับท่านจะนั่งกินกันจนถึงจนเลิกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีเสื้อ ชูชีพนะครับให้เด็กให้ลูกหลานเขาท่านสวมนะครับกันความปลอดภัยไว้ก่อนไปเล่นน้ำกันลงไปเล่นน้ำกันเนี่ยนะครับตัวละ20 บาท แล้วก็ค่าม้านั่งเตียงผ้าใบ20 บาทมีสกูตเตอร์ให้เช่าด้วยนะครับแล้วก็ค่าร่มก็20 บาทนะครับผมเห็น ผมไปบ่อยแล้วก็เห็นวันเสาร์อาทิตย์โอ้โหเด็กเยอะจริงๆนะครับไปอาบน้ำไปเล่นน้ำกันนะครับใส่เสื้อชูชีพนะครับสีแสดนี่โอ้ย สวยนะครับแล้วมองไปที่ทะเลน้ำจืดหาดทรายขาวเนี่ยมันจะเขียวเหมือนกับ ทะเลธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็ ขอเชิญร่วมงานฉลองตาตั้งเจ้าวาดวัดบัวผันนะครับพิธีทำบุญเนื่องในวันโอกาสวันคล้ายวันเกิดของพระมหาทศพรพรหมโชโตด้วยนะครับเจ้าวาดวัดบัวผันนะครับที่ซอยประชาอุทิศ76นะครับกำหนดการก็ 9:30 น.พระสงฆ์10 รูปรับทักษิณาประทานนะครับ 10:30 น.ก็พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ 11 นาฬิกาก็ร่วมถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์สามเณร แล้วก็ออกโรงทานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับติดต่อร่วมบุญ ออกโรงทานได้ที่สำนักงานวัดบัวผันนะครับ โทรศัพท์ 0991545916 0991545916 แล้วก็ 0996302905 0996302905 นะครับในวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนนะครับณศาลาสอนชมแก้ววัดบัวผันนะครับช่วงเย็นก็จะมีดนตรีทำการแสดงนะครับก็ใครอยากจะไปร่วมบุญในครั้งนี้ก็เชิญนะครับ มาฟังผลงานเพลงจากอาจารย์ชุมพรเหมทานนท์นะครับเขียนเอาไว้ นะครับให้กับน้องเพลงขวัญได้ขับร้องกันนะครับเป็นผลงานเพลง สาวสวนยางรอรักนะครับ สาวสวนยาง รอรักนะครับพรุ่งนี้ก็ เจอกันอาจารย์ถ้ามาก็คงเจอกันในสมาคมนะครับ
น้องเป็นสาวสวนยางอ้างว้างหัวใจ ระทม ยังขาดคู่ชม คืนคมเมื่อหวนคิดไป ตัดยางทุกคืนสุดฝืนอาลัยน้ำยางที่ย้อยหยดไหล เปรียบไปมันน้ำตาน้อง น้องเป็นสาวสวนยางอ้างว้างหัวใจ เดียวดายอยากมีคู่หมายมีชายมาเป็นคู่ครองหนาวกายหนาวใจ สาวใต้เศร้ามองใครบ้างจะมาจับจองเป็นคู่ครองกับสาวสวนยางหนุ่มไหน บ้านไกลบ้านใกล้สักคน จะมาคิดสนปลอบใจให้หายอ้างว้าง สินสอดไม่แพ ง ราคาปานกลางสนใจมาช่วยตัดยางร่วมสร้างวิมานชาวสวน น้องเป็นสาวสวนยางอ้างว้างหัวใจ ระทม ใครอยากจะชม ชื่นชูเป็นคู่เชิญชวนรักสาวสวนยางรักไม่เรรวนแต่งน้องได้ตัวได้สวนใครเห็นสมควรให้รีบมาจอง หนุ่มไหน บ้านไกลบ้านใกล้สักคน จะมาคิดสนปลอบใจให้หายอ้างว้าง สินสอดไม่แพง ราคาปานกลางสนใจมาช่วยตัดยางร่วมสร้างวิมานชาวสวน น้องเป็นสาวสวนยางอ้างว้างหัวใจ ระทม ใครอยากจะชม ชื่นชูเป็นคู่เชิญชวนรักสาวสวนยางรักไม่เรรวนแต่งน้องได้ตัวได้สวนใครเห็นสมควรให้รีบมาจอง
หนึ่งในสยามชมทุ่งหินงามเมืองพระยาแล สวยงามจริงแท้ทะเลสายหมอกทุ่งดอกกระเจียว ใต้ฟ้าสีครามแผ่นดินสยามมีอยู่แห่งเดียวขอเชิญชวนชมแหล่งท่องเที่ยวอยู่ใกล้นิดเดียวเที่ยวชัยภูมิ น้ำตกตาโตนเหมือนดังมีมนต์ผู้คนล้นหลัง สุขซ่อนมนต์คลังเมืองเก่านี้ยังฝังใจไอ้หนุ่ม ยังจำสัญญาวันออกพรรษาได้ไหมบัวตูม หนุ่มบ้านนาภาวานอนกลุ่มน้ำตาเต็มตุ่มท่วมทุ่งท้องนาหน้าเทศกาล บนบานขอพรพ่อแล รักมีข้อแม้สาวนาไม่แค่แพ้วาสนา นั่งนับคืนวันอาทิตย์จันทร์วันสุดสัปดาห์ตั้งหลายปีพี่ไม่เห็นหน้า เฝ้าคอยขวัญตากลับนาอีกคน ทุ่งดอกกระเจียวขาดคนแลเลียวเหี่ยวแล้วแก้วตา กระเจียวเดือนห้าเฝ้าคอยสัญญาเหมือนกล้าคอยฝน เจ้าพ่อพระยาปกปักรักษา สาวน้อยหน้ามน เฝ้าคอยดอกฟ้าร่วงหล่นหลังเป็นสายฝนท่วมทุ่ง กระเจียว หน้าเทศกาล บนบานขอพรพ่อแล รักมีข้อแม้สาวนาไม่แค่แพ้วาสนา นั่งนับคืนวันอาทิตย์จันทร์วันสุดสัปดาห์ตั้งหลายปีพี่ไม่เห็นหน้า เฝ้าคอยขวัญตากลับนาอีกคน ทุ่งดอกกระเจียวขาดคนแลเลียว เหี่ยวแล้วแก้วตา